ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับ เราไปดูเหตุการณ์ตำรวจกองปราบกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามร่วมกับชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่และก็ชุดสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลานะครับ เข้าตรวจค้นร้านวัยรุ่นสี่แยกใบกระท่อม ตั้งอยู่ริมถนนสายคลองเตย คลองเปลตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งเปิดเป็นโรงงานผลิตน้ำใบกระท่อมขนาดย่อมๆเลยครับ และก็ขายผลิตภัณฑ์ใบกระท่อมครบวงจร ทั้งใบกระท่อมสดน้ำใบกระท่อมยาแก้ไอ ไปดูการผลิตหลังร้านกันครับ นี่คือสภาพ
โอ้โห
เนี่ย อ๋อ ต้มท้ายกันไม่ได้ เดินไล่แสน อยากแก่ใช่ไหม ได้เลย
จากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ได้ยึดในส่วนของสินค้าที่ผิดกฎหมายเป็นยาแก้ไอที่บรรจุอยู่ในลังจำนวน 2,760 ขวด เงินสด 7,950 บาท และก็ยังมีอาวุธปืนลูกซองยาว 1 กระบอก ปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติ 9 มม 1 กระบอก ปืนลูกโม่ขนาด.38 1 กระบอก กระสุนปืน 9 มม 13 นัด กระสุนปืน.38 50 นัด กระสุนปืนลูกซองเบอร์ 12 อีก 10 นัด แต่จากการตรวจสอบพบว่าปืนลูกซองยาวกับปืน 9 มม มีทะเบียนถูกต้องนะครับ ส่วนปืน.38 เป็นปืนเถื่อน นอกจากนี้บริเวณหลังร้านนะครับ ยังพบว่าถูกใช้เป็นโรงงานผลิตน้ำใบกระท่อมสดขนาดย่อมๆเลยครับ มีเตาแก๊สถังแก๊สนับ 10 ลูก หม้อขนาดใหญ่สำหรับต้มน้ำใบกระท่อมอีกนับ 10 ใบ ถังน้ำแข็งขนาดใหญ่ แต่อย่างที่เห็นครับ สภาพนี่แทบดูไม่ได้เลยครับ เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวคนขายได้1คนนะครับ เป็นชายอายุ 28 ปี ถูกแจ้ง 3 ข้อหานะครับ ก็คือมียาแผนปัจจุบันยาแก้ไอ ซึ่งเป็นยาอันตรายไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย และก็ข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนและก็เครื่องกระสุนปืนนะครับ การเข้าตรวจค้นในครั้งนี้นะครับ ทางตำรวจกองปราบได้รับรายงานว่าร้านขายใบกระท่อมแห่งนี้ครับได้ลักลอบผลิตและก็ขายน้ำใบกระท่อม และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับใบกระท่อมนะครับเป็นโรงงานผลิตน้ำใบกระท่อมขนาดย่อมๆและก็ยังมีสิ่งผิดกฎหมายอีกหลายรายการนะครับ ทั้งยาแก้ไอและก็อาวุธปืน โดยเฉพาะอาวุธปืนทั้ง 3 กระบอกนั้นนะครับ อ้างว่าเพิ่งเอามาเก็บไว้ในร้านนะครับ เพื่อป้องกันตัวเนื่องจากก่อนหน้านี้ มีกลุ่มวัยรุ่นมาขโมยกัญชา และก็พวกตนจับได้นะครับ และก็ซ้อมสั่งสอนไป แต่ว่าภายหลังมีการยกพวกมาล้อมที่ร้านนะครับ จึงได้นำอาวุธปืนมาเก็บไว้ เพื่อป้องกันตัวจากคู่อริที่อาจจะยกพวกมารุมทำร้ายนะครับ อย่างอื่นไม่เท่าไรครับ แต่ว่าพอไปเห็นสภาพหลังร้านที่ต้มน้ำใบกระท่อมขายนี่รับได้ไหมต้องถามใจเธอดูและต้องตั้งคำถามในใจต้มขายแบบนี้ได้ด้วยหรือกองปราบบอกแบบนี้ไม่ได้จ้า
เดินไล่แสน อยากแก่ใช่ไหม ได้เลย